ครับวันนี้ก็มาม่อเฮลี่กันต่อนะเฮลี่ เฮลี่ตื่นยังอ่ะยังไม่ตื่นโอ้โหเอมิลี่ มาตั้งใจทำงานแต่เช้านะฮะ เฮ้ยเฮลี่ ฉันสำรวจเมืองเนี้ยมันเล็กมากแต่ฉันก็เติบโตแล้วฉันก็ชอบมัน ฉัน ถ้าเกิดว่ามันใหญ่เนี่ย ฉันคงไม่รู้สึกเหมือนเป็น community แน่ๆเลยนั่นสินะเอมิลี่ เฮ้ยเฮลี่มาเอมิลี่เอมิลี่อยู่นี่ เราคุยกับเฮลี่อยู่ oh my god นี่ของโปรดฉันเลยนะชอบใช่ไหมล่ะ นะดูหัวใจกันครับตอนนี้มี7ดวงนะฮะโอเค งั้นเดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกันนะฮะ ครับวันนี้ก็มาม่อเฮลี่เหมือนเดิมนะฮะ วันพรุ่งนี้เป็นวัน Flower Dance แล้วครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเฮลี่ คุยกันหน่อยสิ ฉันสงสัย ว่าถ้าอ๋อตอนนี้ ก็น่าจะเป็น ฉันสงสัยว่าตอนนี้พวกหอยเชลล์ ก็คงสะอาดคงจะถูกล้างหมดแล้วตอนเช้าเนี้ยอ๋อครับ นี่มันไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับหอยเชลล์เลยเนี่ย นั่นสินะ แล้วเขามาพูดเรื่องหอยเชลล์ทำไมแสดงว่าเขาต้องมีอดีตอะไรเกี่ยวกับหอยเชลล์แน่นอนเลยครับเฮลี่ แต่ว่ามันไม่สำคัญครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็น One Flower Dance นะฮะเราจะไปเต้นกับเฮลี่ ด้วยทุ่งดอกลิลลี่เดี๋ยวนะ <laughs> ทุ่งดอกลิลลี่ โอเคครับเดี๋ยวตัดเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับงาน Flower Dance ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับยังไงเฮลี่เขาก็ต้องเต้นกับเราอยู่แล้วนะฮะ ตึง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  ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเฮลี่อยู่ไหนเอ่ย เฮลี่จ๋า ฉันกำลังซ้อมเต้นอยู่ มันต้องออกมา perfect แน่ๆคะ เฮลี่เราขอเป็นคู่เต้นเธอได้ไหมอ่ะ เธออยากเป็นคู่เต้นฉันในงาน Flower Dance เหรอโอเคฉันก็รักมันนะ ได้เลยเดี๋ยวเราไปบอกท่านนายกแป๊บนะเดี๋ยว <laughs> ที่เรา เล่นแบบว่านะทุ่งดอกลิลลี่นะเนี่ย Flower Dance จริงๆใช่เรามาเริ่มเลยครับท่านนายก โอ้ ว่าไงเราหนุ่มๆเราก็มีกระโปรงเหมือนกันนะ <laughs> มี กระโปรง ตึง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  งอ ดูอเล็กสิครับอเล็กเนี่ยมองแบบ เห็นไหมเราใกล้อย่างเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด นี่เราเล่นเป็นผู้หญิงนะเนี่ย งอ สนุกจังเลยได้เวลากลับบ้านแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวนี้ก็ตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ตัด ครับ วันนี้เราก็มาเข้าสู่ การหม้อเฮลี่เหมือนเดิมแล้วนะฮะ หม้อเฮลี่เหมือนเดิม รอเฮลี่ตื่นก่อน เฮลี่นอนตกเตียงตลอดเลยนะ เฮลี่ ฉันทำอาหารเย็นเมื่อคืนนี้ มันออกมาโอเคนะ แต่ฉันทำมันมากเกินไป อยู่ที่ ห้องครัวน่ะ โอเค วันนี้มีแค่นี้ใช่ไหมที่จะพูดนะเฮลี่ ไปครับ เดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกัน ครับ วันนี้ก็มาหม้อเฮลี่นะฮะ เดี๋ยววันที่ 28เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วฮะ โอเค คุยกับเฮลี่หน่อยสิ ฉันอยากจะหา งานอดิเรกอื่นๆทำนอกจากการเอาแต่ช้อปปิ้งอะนะ ไม่ใช่จะคุย ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะ เก็บเกี่ยวความรู้ของฉันให้มากๆ อ๋อครับ แล้วไงล่ะ บางทีฉันควรไปเรียนเกี่ยวกับการเล่นมินิฮาร์ป โอเคครับ ป่ะ <laughs> ฮารี่ เฮลี่บักเหรอเมื่อกี้ มาฮงฮาลงฮาเล่นะครับ เขาอ่านว่าเฮลี่ใช่ไหมใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยนะฮะ ครับ ขอต้อนรับวันเสาร์นะฮะ ขอต้อนรับสู่วันเสาร์ที่ 27 นะฮะ โอเค เฮลี่ คุยกันหน่อยสิ อ้าว เอาอีกแล้ว โต๊ะนี่อีกแล้ว ฉันรู้สึกอยากไปช้อปปิ้ง อ้าว เอ้ย ฉันหวังว่าจะมี ร้านมาเปิด นะ แถวเนี้ย โอเคครับ มีแค่นี้จะพูดใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ ครับ วันนี้ก็มาหม้อเฮลี่ต่อนะฮะ หม้อเฮลี่ต่อ เฮลี่ ฉันกำลังคิดเกี่ยวกับการบริจาค เสื้อ ฉันต้องมีสัก โอ้โห 100 ต้องมีถุงเท้าสักร้อยคู่นะฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นเป็นม่วงๆใช่ไหม เฮ้ย แสดงว่าตอนนี้ หัวใจ8ดวงแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยครับ เดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งไปร้านปีแอร์ก่อนนะฮะ วิ่งเร็วเร็วเร็วร้านปีแอร์ ร้านปีแอร์ เอมิลี่อย่าเพิ่งออกมา ไปร้านปีแอร์ก่อนนะฮะ เฮ้ย ออช หวัดดี ปีแอร์ นี่ไง มาละขายแล้วเรียบร้อย โอ้โห ยัดมาเลยครับ รัวๆ 20 อัน หมด ตังค์หมด เหลือ0ครับ จังหวะนี้ตังค์ เฮลี่อยู่ไหน เฮ้ย เฮลี่หยุดก่อน เฮลี่หยุดก่อน อ๋อ เธอต้องการมากกว่านี้เหรอ เอาจริงสิ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันล่ะ อ่ะ ฉันมีเค้กมาให้เธอด้วย โอ้ my god นี่ของโปรดฉันเลยแหละ เอามาคุยฉันตกลงขอบคุณนะ เอาให้ไปแล้วนี่นะ เธอต้องการมากกว่านี้อีกเหรอเอาจริงสิ ตกลงขอบคุณนะเธอต้องการมากกว่านี้เหรอเอาจริงสิฉันตกลงขอบคุณนะรัวๆ ขอบคุณขอบคุณโอ้โหนี่หัวใจรัวๆแบบโอ้โห ใจเฮลี่แบบนะเนี่ยนี่มันปั๊มได้เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับมันปั๊มได้นะฮะ ปั๊มเป็นหัวใจ10ดวงเนี่ยง่ายๆเลยครับแบบนี้เลย เรียบร้อยครับ10ดวงแล้วเธอต้องการมากกว่านี้เหรอจริงดิ เฮ้ยจะรีบเดินไปไหนล่ะฉันรู้สึกไม่ค่อย ฉันไม่รู้ว่าฉันก็รู้สึกเหมือนกันนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณก็รู้สึกเหมือนกันนะ ฉันรู้สึกสับสนคุณก็ด้วยใช่ไหมฉันรู้สึกสับสนคุณก็ด้วยใช่ไหมรู้สึกสับสนคุณก็ด้วยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> โอ้ย ครับ มันก็เป็นเรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละนะ ไปครับพอครับเดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ ครับคุณผู้ชมครับมาดู cutscene กันนะฮะหัวใจ8ดวงโอเคอะ โดดเลยโอ้ Cony ดูทำตาประกายเชียว แสงนี่มันมากใช่ไหม แสงวันนี้ก็ดีใช่ไหมล่ะตอนเนี้ย ฉันออกมาเพื่อเก็บภาพของธรรมชาติน่ะอ๋อนี่ถ่ายรูปเหรอ เนี่ยนะงานอดิเรกใหม่ น่าจะใช่นะ ฉันพยายามที่จะเชื่อมต่อกับนอกประตูแล้วก็ มากมายไก่กองเลยแหละ ฉันอยากจะรู้ว่า ทำไงถึงจะกลายมาเป็นอ๋อ farmer เป็นเกษตรกรเหรอ นี่เป็นเส้นทางของชีวิตมันคือเส้นทางของชีวิต ฉัน ไม่อยากคิดมากเกี่ยวกับมัน ดีจนกระทั่ง ตอนนี้ทำไมเหรอ เธอเขินทำไมเหรอเฮลี่ เฮ้ยเจ้าวัวนี่มันดูน่ารักดีนะ เฮ้ยฉันมีไอเดียแล้ว ว่าไงเหรอ เรามาถ่ายรูปกันสักหน่อยกับเจ้าวัวนี่ ฉันแค่อยากจะลองเซตการถ่ายด้วยเวลาดูน่ะอ๋ออยากลอง ตั้งค่าถ่ายรูป มา โอ้ <laughs> ทุ่งดอกลิลลี่ชัดๆได้แล้วฮะ1ภาพ2ภาพเลี้ยงวัวโอ้ แล้วดูหน้าเรา โอ้ หน้า Cony แบบ เฮลี่ดูมีความสุข Cony เป็นสาวน้อยใสๆ ดูเป็นเด็กบ้านๆนะ แต่ดัน จีบเฮลี่เฉยเลยนะฮะ <laughs> <laughs> สนุกจังเลยโคนี่ และนี่คือรูปที่โคตรน่าเกลียดเลย โอ้ยฉันอยากจะกลับบ้านแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วแหละตอนเนี้ย ได้เลยจ้ะที่รัก เฮลี่ที่รักจ๋า เอาละครับ คุณผู้ชมครับ cutscene หัวใจ10ดวงนะฮะ ขอห้อง เข้ามา ให้ชัวร์นะว่าเธอปิดประตูแล้วอ่ะ รีบมาข้างในเร็ว ปึ๊บ อันนี้กลัวเอมิลี่รู้เหรอ โคนี่ เธออยู่นี่แล้ว ขอต้อนรับสู่ห้อง dark room ใหม่ของฉัน <laughs> ดูหน้าโคนี่ทำ เธอคิดว่าไงอ่ะ มาดูเยี่ยมเลยนะ โอ้ ขอบคุณนะ จุดๆๆนี่ก็เธอ คุณต้องการจะทำอะไรล่ะ ต้องการจะทำอะไร พยายามจะจูบ เฮ้อ โอ้ ลิลลี่ดอกลิลลี่ ฟิน โอ้โคนี่ ฉันรอมานานเหลือเกินที่ให้คุณทำแบบเนี้ย ผม <gasps> One moment โอ้ เป็นอีกหนึ่ง moment ชิงฉับเลยอย่างนี้ จบ เฮลี่เดี๋ยว จะตกลง จะเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ในอีก3วันโอเคไหมนานจบเลยครับ ฉันมีความสุขจังเลย เหมือนฝันไปตลอดเลยเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันแต่งงานของทุ่งดอกลิลลี่นะ ทุ่งดอกลิลลี่ โอ้ เมื่อโคนี่มาอยู่ที่เพลิแกนทาวน์ครั้งแรกไม่มีใครรู้จัก แต่เธอก็สามารถเข้ากับสังคมของเราได้ แต่แล้ววันนี้และในวันข้างหน้า โคนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้เฮียเหมือนกับพวกเรา และนี่เป็นเกียรติของฉันอย่างมากในวันที่4เดือนซัมเมอร์ ที่จะบอกว่าโคนี่และเฮลี่เนี่ยนะ ในงานสมรสเนี่ย โอ้โห ได้เป็นคนกล่าวเปิดตัวในงานสมรสเนี่ยครับ ดีละ ทำให้มันถูกต้องสักที โคนี่และเฮลี่ ด้วยอำนาจของท่านนายกอะนะ ตอนเนี้ย เจ้าเป็นภรรยาและภรรยาที่ดีต่อกัน จูบกันเลยอ๋อจูบกันได้เลยอ๋อ จบแล้วดอกลิลลี่ เย่เย่มานีก็ดีใจออกนอกหน้า ดูหน้าเล็กสิครับ จบแล้วนะฮะ ชีวิตที่ต่างออกไปในตอนนี้ ก็เริ่มขึ้นอนาคตก็ดูสดใส โอเค เฮลี่ เดี๋ยวจะคุยกับเฮลี่ไม่ได้ใจอะไร <laughs> ฉันกำลังเรียนเกี่ยวกับ อ๋อ เรียนรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาด บ้านนี่โคตรสกปรกเลย ดูมักง่ายมากๆ ครับ มันคงยากมากใช่ไหมที่รัก มา ฉันสามารถ อ๋อ ฉันขอจูบก่อนได้ไหม ก่อนที่คุณจะออกไปได้สิ โอเคครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้นะฮะ การจีบเฮลี่ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ไว้ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาชม ก็ ยังไงก็เดี๋ยวตัวละครต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็มาลุ้นกันนะฮะสำหรับวันนี้ see you again นะฮะ บ๊ายบายนะฮะ คุณผู้ชมครับ ลาก่อนนะฮะ ลาก่อน ไม่ได้ลาไปตายนะ แล้ววันนี้ผมกับเฮลี่ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ อีอีบานบาน